พร้อม
ทำไม
ดันตูดเนี่ย เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่ลัง
ว้ายเร็ว
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนะ ไปอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาแทง <laughs> ให้เขาร่วง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เมื่อไรจะกลับบ้านนะ ยำแหนมอีกแล้วทุกคนยำแหนมอีกแล้ว ซื้อมาในราคา 50 บาทไทยนะคะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เมื่อไรจะกลับบ้านเนาะ ยำแหนมเด้อพี่น้องเด้อ ยำแหนมเด้ออ้าว คุณพ่อไม่กินอันนี้หรอ อะไรอ่ะ ยำแหนมจ้าทุกคนวิ ใครเนาะ อันนี้มันเป็นไอ้บัตรสะสมเขาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เราไม่ได้สะสมเลย ถ่ายไว้ได้ไหม ถ่ายไว้ไม่ได้ โอ้โห
เหมือนเดิมไม่ตัวลองกิน อันนี้ผู้ชายไม่อยู่แกงปลาปลาอยู่เต็ม
แกงป้าป้าหน้าโรงเรียน ทำงานเสร็จทุกคนเพิ่งทำงานเสร็จ ก็ ฉันยำแหนมเลยจ้ารอบดึกจ้า มากินข้าวยำด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อฮะ
แล้วกินขนมปังไหม กินขนมปังไหม
ไม่รู้ไม่กินเหรอ
ฮะ
พ่ออยากกินเนื้อล้างให้มันไหมเอาน้ำใส่เนื้อเราออกเลยเอามือคนๆอ่ะ หอม นี่หำแม่นะเอ้ยไม่ใช่หัวแม่นะโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักโอ้โห เอาไปไหนน่ะดูสิความดื้อ ไม่ต้องคอมเมนต์นะว่า <laughs> ร้องเพลงไม่ถูกร้องเพลงไม่ถูกคีย์ไม่ถูกเนื้อไม่ถูกท่อนเพราะเป็นคนร้องเพลงไม่เป็นแต่อยากร้องนะคะ ให้ตอนร้องนะคะก็ประหนึ่งเหมือนแบบ คิดในใจเอ้ยเหมือนแบบหลอกตัวเองว่าเหมือนตัวเองอะเสียงดี แต่จริงๆน่ะ ก็เสียงดีอ่ะไม่ใช่ <laughs> อยากร้องเพลงแต่ร้องไม่เป็นใครก็ได้ช่วยสอนทีนะ เสียงไหลนี้ไม่ต้องพูดนะว่าเสียงไหลไหลอยู่แล้ว เสียงไหลนะคะคุณแม่ เป็นคนชอบร้องเพลงแต่ร้องเพลงไม่เป็น ดูเพื่อความสนุก เฮ้ย อย่า คุณพ่อ
พร้อม เคลียร์ก่อน
ดูทุกคน เล่นบิงซู โต๊ะกินข้าวก็มีนะนี่
ไป
โอ้ยใครตดอุ๊ยคนนี้ตดค่ะทุกคน
มา แม่ไม่ถ่าย
โต๊ะกินข้าวก็มีแต่
มาเร็วกินไหมเนี่ย
มีแต่ของวางเต็มไปหมดก็เลยไม่มีที่กินไม่มีที่วางนะจ๊ะ
เดี๋ยว
แปด
นี่กินนี้ไหมลูกนี่น้องพร้อมนี่พ่อมีนี่ให้ น้องพร้อมนี่ เนี่ย
ไม่เอา ยำแหนม3 วันติดแล้วเนี่ยเนาะ เมื่อกี้ยกอันเนี้ย ตามออกไป
ยกขึ้นไหม
ไม่ขึ้นได้ไงไปหนุ่มรุ่นแล้ว วันนี้จะไม่กินเยอะ เพราะกลัว เป็นแบบเมื่อคืน
ไม่ น้ำ สงสารลูกเลยเหรอ
ฟิลเตอร์ลงหน้า มากินยำแหนมด้วยกันทุกคน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่พับนี่ มา มา
ใช้ได้ เอาลุงพร้อม ไม่ชอบดึงผมยา อุ้ย โอ้นี่ขนอะไรอ่ะ
ผมแม่เปล่า
ไม่ใช่ ยาอ่ะ ไอ้ ยาคุณพ่ออ้วนดึงผมเนี่ย
มาพ่อเพี้ยนะ
ไอ้ เอายางมาสิ
เราไม่ปล่อยแม่อีก แม่ก็วางให้กันเนี่ย
เอายางมา จัดการอ้วนก่อน ดูทุกคนดู ดูดึงผมไม่ใช่ดึงตรงนี้นั่นนะนั่นนะนะ ดูดูโอ้โหโอ๊ย เอายางมาสิ มาสิ มา
ทำให้แล้ว
หวายเมมเต็ม ทุกคนเมมเต็ม
ขี้อีกแล้ว
เออ ได้กลิ่นอยู่ โอเค ต้องปิดคลิปแค่นี้แล้ว